สวัสดีลูกค้าทุกคนนะคะ วันนี้แอดมินจะพามาดูสินค้าจากทางร้านค่ะ นี่จะเป็นแบบท่อ หกสิบ เซนติเมตร คูณ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ สำหรับท่อ หกสิบ นี้จะเป็นของลูกค้าจังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้นะคะ ทางร้านของเราพร้อมส่งทั่วประเทศไทยแล้วค่ะ ร้านของเราจะใช้เหล็กหนา สาม มิล เหล็กของทางร้านจะได้มาตรฐานจากโรงงานทุกเส้น ทุกแผ่น สำหรับแบบท่อสองชุดนี้ บางคนอาจจะยังสงสัยว่าใช้ทำอะไร ก็ตามชื่อเลยนะคะ ใช้หล่อท่อคอนกรีตที่หลายๆคนจะเห็นตามถนนที่กำลังก่อสร้าง และก็ปรับปรุงใหม่ ก็จะใช้ท่อเหล่านี้เป็นท่อระบายน้ำตามข้างถนน ถ้าลูกค้าสนใจ โทรติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สอง สาม เก้า สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ช่างแบ้ หรือสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะสอบถามข้อมูลที่ชัดเจน และการจัดส่ง ขอบคุณลูกค้าที่รับชม ลูกค้าสามารถติดตามช่อง หจก.แบ้การช่าง เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมสิ่งใหม่ๆ จากทางร้านเรานะคะ